สวัสดีครับ
ค่ะ เคยทะเลาะคุณพ่อไหมคะ
เอ่อคุณพ่อนี่คือเขาไม่ค่อยอยู่ด้วยครับก็ตอนที่เขาอยู่ด้วยนี่ก็ผมก็ยังเด็กอะครับแต่ถามว่าเคยทะเลาะไหมก็ ไม่ค่อยทะเลาะครับแต่ว่าพ่อเป็นคนเข้มงวด ค่อนข้างจะอืม นะครับว่าอยากให้เรามีความอดทนอะไรเงี้ยครับค่อนข้างจะ ดุหน่อย แต่ไม่เคยทะเลาะอะไรด้วยรุนแรง
มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีปากเสียงกัน
อืม อ๋อครับ
แล้วเราช่วยคุณแม่
อ๋อใช่ครับเคยครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกไม่เคย
อ๋อก็คือแบบไม่ได้ทะเลาะกับคุณพ่อโดยแบบว่าเราเป็นคนทะเลาะแต่ว่าคุณพ่อทะเลาะกับแม่แล้วเราก็ไปช่วยแม่อย่างเงี้ยเคยครับ
ตรงนี้ค่ะ เป็นช่องว่างระหว่างลูกกับพ่อ พอเราไปคิดกับเขายังไงเนี่ย เวลาเรา เราจะต้องดูแลบริวารหรืออะไรเนี่ย เราจะมีปัญหาตลอด พ่อมีคนอื่นไหมคะ
อ่า ก็เคยมีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีครับ
ยังอยู่ด้วยกันกับแม่
อ๋อตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
แล้วแม่อยู่กับเรา
แม่อยู่กับเราครับ
แม่น่าสงสารนะ
ใช่ครับ
แม่หนูน่าสงสารมาก ต้องบอกเลยว่าน่าสงสารมาก
ใช่
เพราะว่าเป็นคนที่ แม่หนูเป็นคนเซนซิทีฟ อ่อนหวานนะ
ครับ
แต่ว่าเอาความบึกบึนเนี่ยมาใช้กับลูก
ใช่
ต้องกลับไปกอดเขาบ่อยๆ
ก็ส่วนใหญ่ก็กอดเขาบ่อยครับ
สิ่งที่อยากให้ทำเลย ที่สิ่งที่อยากให้ทำมากๆนะคะ ให้เขานั่งเฉยๆแล้วเราช่วยกันตักข้าวให้เขาทาน ทำ
ครับ
อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยตักให้เรา ให้เราเป็นฝ่ายตักให้เขา
อืมได้
ได้นะคะ
ได้ครับ
เขาก็อยู่กับเราอีกไม่นาน แต่ว่าเราไม่เคยทำแบบนี้เลยเนี่ย แม่น่าสงสาร
อืม ก็ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยยอมให้ทำอะครับเขาเป็นคนแบบว่าชอบเอาใจเรามากกว่า
ไม่ได้ค่ะ
พอ
พ่อแม่ที่ทำให้ลูกแบบนี้ลูกลงนรกค่ะ
ก็บอกเขาไม่ให้ทำเขาก็ชอบรั้นจะทำอะไรเงี้ยครับ
ต้องบอกต้องบอกแม่ชีสั่งมา
ครับผม
ถ้า
<laughs>
บอกว่าแม่นั่งเฉยๆ เดี๋ยวผมตักให้ แม่ไม่ต้องทำ
ครับผม
นะคะ คนต่อไปค่ะ คนนี้หน้าตาโบราณจัง
สวัสดีครับ
พยายามทำทุกสิ่งให้แบบ ไฮคลาส รู้สึกไหมคะว่าตัวเอง มีปมด้อยที่หน้าตา
เฉยๆอะครับ
คะ รู้สึกไหมคะ
อุ้ยตื่นเต้นเลย
รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยที่หน้าตาไหมคะ
ไม่ครับ
แม่ชีเห็นหนูไปยืนอยู่ที่หน้ากระจกยิ้มกับกระจกบ่อยๆอ่ะ ต้องการความมั่นใจเหรอคะ
ครับ <laughs>
ยิ้มยังไงคะ สมมติว่าแม่ชีเป็นกระจก
ยิ้มยิ้มอย่างนี้
ไม่มีความสุขในโลกของตัวเองคือกระจก
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็หวีผมเป๋ไปทางนี้ เดี๋ยวก็หวีผมเป๋ไปทางนี้ เดี๋ยวก็ยิ้ม เดี๋ยวก็นิบมา เดี๋ยวก็เอากิ๊บมาติด
เฮ้ยไม่ได้เป็นนะเว้ย
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชีวิตใครก็ชีวิตมัน convert ค่ะ วันนี้ มีความสุขอยู่หน้ากระจกอย่างเดียว ถ้าไปอยู่ตรงไหน ให้ให้ให้ไปตรงไหนเนี่ยจะเดินหลังสุดเลย เพราะไม่มีความมั่นใจ ถ้าเห็นหน้าตัวเองจะมีความมั่นใจมาก มันมัน ไม่ชีว่าหนู ถ้าหนูทำงี้บ่อยๆ หนูจะเป็นโรคจิตนะ
ทำมาสามปีนะครับ
ทำมาสามปีแล้ว เคยเคยใส่หนวดไหมคะ
เคยใส่เล่นครับ
แล้วติดเขาล่ะคะ ติดเขา
อ๋อติดเขาเคยแต่ออกสกอตเทปมาแปะเล่นครับ <laughs>
ทางใครทางมันค่ะ ชอบไง <laughs> ชอบอะไรก็ทำไป มันไม่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ว่ามีโลกส่วนตัวแค่หน้ากระจก กระจกบานขนาดไหนคะเนี่ย
ทุกมุมในห้องเลยครับ
มีใครเคยเห็นไหมคะ
พี่สาวเคยเห็นนะครับ
แล้วพี่สาวว่าไง
ไม่ว่าอะไรครับเขาชินแล้วครับ <laughs>
ไม่ มันเป็นโปรแกรมของ มันเป็นโปรแกรมของกรรมอะค่ะ กรรม ตัวกรรมเนี่ยมันมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี นี่คนนี้เนี่ย เป็นคนจัดหาผู้หญิงให้เจ้านายที่เดินผ่านไปผ่านมา
โอ้ยแม่นเลยอะ
เวลาที่เจ้านายมาเมืองนี้เนี่ย คนนี้ก็จะหาผู้หญิงสัตว์ใส่ให้ รู้สึก ร้อนหน้าไหมคะ
ร้อนครับ
แล้วอยากเป็นผู้หญิงไหมคะ
ไม่อยากครับ
ไม่อยาก
ครับ
แล้วที่หนูไปยืนหน้ากระจกหนูอยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมครับ
จากจากที่จากที่หนูหาเครื่องบรรณาการให้เจ้านายเนี่ย หนูต้องเป็นตัวตัวบรรณาการที่ต้องเป็นแทนเขา เพราะผู้หญิงบางคนเนี่ยยังไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่านมือผู้ชายเลย แล้วเราจัดหาไปให้เนี่ยผู้หญิงเหล่านั้นมีความทุกข์เพราะว่าบางคนถูกตีบางคนถูกทุบ แล้วเวลาหนูนอนเนี่ยหนูจะเจ็บท้ายทอย นอนหมอนยากมาก หมอนใบนี้ก็นอนไม่ได้หมอนใบนี้ก็นอนไม่ได้หมอนใบนี้ก็นอนไม่ได้ฝ่าจะเลือกหมอนที่นอนพอกับ ตัวเราได้เนี่ยอาการกรรมมันบ่งชี้มานะคะ
ครับ
ไม่ไม่พูดได้อีกไหมเนี่ย
แม่ชีรู้ได้ไงครับ
เป็นอย่างที่แม่ชีบอกปะ
เป็นทุกอย่างเลยครับ
เป็นทุกอย่าง เพราะว่ากรรมที่ผู้หญิงที่เขาเอาไปส่งให้ เจ้าเมืองเหล่านั้นเนี่ยเจ้าเมืองเหล่านั้นบางคนไม่มีเมตตากับเด็กผู้หญิงเลย แล้วทุบตีพอทุบตีเนี่ยเขาก็จะดึงผม ลักษณะเขาดึงผมเนี่ยเขาดึงตั้งแต่ก้าวผมเนี่ยค่ะกระชาก แล้วมันส่งผลมาที่หนูเนี่ยช่วงนี้หนูจะปวดอยู่ตลอด
ใช่ครับทุกวันนี้ยังปวดอยู่เลยครับ
ท่านท่าน อยากหายไหมล่ะคะ
ให้กินน้ำเหรอครับ
กินน้ำแล้วความจำวันไหนอยากหายก็แต่งตัวสวยๆมาโรงเรียน ยืมกระโปรงพี่มาก็ได้ค่ะ ก็ นั่งสักประมาณ นั่งให้เพื่อนมาเอาเอาเอา เอาเอ่อสมุดที่เป็น ไดอารี่อะค่ะ
ครับ
แล้วให้เพื่อนแสดงความยินดีด้วย อย่างน้อยเจ็ดสิบชื่อ อย่างน้อยเจ็ดสิบชื่อให้ให้เพื่อนช่วยช่วยช่วยเพื่อนเถอะค่ะเพราะว่าอาการอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอาการกดดันทางอารมณ์ เป็นอาการกดดันทางทางอารมณ์ไม่ใช่นักแสดงนะคะแต่อยากเป็นเปะตรงนู้นเปะตรงนี้ นะคะ ไม่ใช่พูดอะไรทำให้ทุกข์ใจหรือเปล่า
ตื่นเต้นดีครับ <laughs> ไม่ระทึกครับ
ฮะ
ตื่นเต้นดีครับ
ทุก ตื่นเต้น
มันเหมือนมาลุ้นอะไรสักอย่างครับ
แม่ชีรู้มากกว่านั้นอีกนะรู้เรื่องเมื่อวานของหนูด้วย ตอนสี่ทุ่ม แต่ไม่เล่าหรอกค่ะเดี๋ยวเพื่อนอาย คิดไหมคะทำไมแม่ชีถึงรู้
คิดครับ
แม่ชีมีสมาธิระดับหนึ่งแม่ชีก็สามารถรู้ แต่รู้เอาเฉพาะที่ เป็นช็อกอะค่ะ เป็นตัวที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตรงนี้แค่นั้นเองแม่ชีไม่ไม่ไม่ไปดูหรอกค่ะว่าในกระเป๋าหนูมีเงินเท่าไหร่ เมื่อวานไปทำอะไรมาแม่ชีเพียงแต่จะให้หนูมั่นใจในพระพุทธศาสนาว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่หนูทำอะ มันจะส่งผลมาเป็นปัจจุบัน แค่นั้นเอง เขียนจดหมายผิดซองหรือเปล่าคะ เคยส่งจดหมายผิดซองไหมคะ
จดหมายไงครับ
รักอีกคนหนึ่งส่งให้อีกคนหนึ่งอะค่ะ มีไหมคะ จะทำอะไรผิด เวลาถ้าถ้าเกิดว่าถ้าจะเขียนจดหมายนะคะเขียนเสร็จแล้วใส่ซองนี้จะใส่จานหน้าซองไว้เลยมันจะได้ไม่ผิดซองหนูเขียนแล้วรวมๆไว้เวลาใส่มันสับสนค่ะ คนอ่านก็รู้สึกช็อกว่าเอ๊ะนี่รักไม่ได้รักเรานี่หว่า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ยแม่น
โอ้ยจะเป็นลมแล้ว <laughs> เชิญค่ะเดี๋ยวเอาคนนู้น
เดี๋ยวครับแม่ชี แม่ชีครับ ไอ้เมื่อวานนี้สี่ทุ่มผมทำอะไรครับ ผมอยากรู้เหมือนกันครับ ว่าแม่ชีรู้จริงหรือเปล่าครับ
เมื่อวานสี่ทุ่มไม่ได้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ผมอยู่คอนโดอะครับ ไม่ได้อยู่บ้านครับ
สี่ทุ่มอาบน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ยาวครับ ผมซักเสื้ออยู่ครับ
ซักเสื้อเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำไหมคะ
ผมซักในห้องน้ำอะครับ
ซักเสร็จแล้วทำอะไรคะอาบน้ำ
อ๋อ ตากเสื้อครับ
ซักเสร็จแล้วทำอะไรคะ
ซักเสร็จ
หนูทำอะไรสังคมเล็กๆไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ
นั่ง ครับ
สังคมเล็กๆของหนูไม่น่าเกลียดหรอก
แม่ชีพอเลยครับพอ